เพื่อน ตัวที่สามนะฮะ นี่ครับเกียมปากเลย อ่าตัวที่สามครับผม มาอีกแล้วครับเพื่อนตัวที่สองนะครับผมเบ็ด ตูกระดกเลยนะครับตัวนี้ มาดูลายงูนะฮะ เป็นปลานิล มาแล้วครับเพื่อนๆฮะนิลตัวแรกนะครับ ตัว ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยนึงนะฮะ เป็นปลานิลตัวแรกครับของหมายนี้ครับผม ยังไม่ทันตั้งกล้องเลยนะครับกินแล้วนะครับ สองนะครับผม ตัวนี้กินอย่างแรงเลยนะ กินแรงมากครับ เบ็ด ตูกระดกเลยนะครับตัวนี้ มาดูลายเขาครับสวยงาม กินเต็มปากเลยครับผม ตัวที่สองครับ สายสวยฮะตรงนี้ โอ้ตัวที่สามครับผมเพื่อนๆ ตัวที่สามนะฮะ คือยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับเพิ่งเพิ่งมาลงเบ็ด ยังยังไม่ครบเลยนะครับผมก็กินแล้วครับตัวที่สาม นี่ครับเกียมปากเลยนะฮะ จินุ ศูนย์จุดแปด ครับ อ่าตัวที่สามครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องแมวกินปลา Channel อยู่นะขณะนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับมาตกปลานี่มา ตั้งใจนะครับมามาหาปลานิลนะครับ อยากได้ไซส์แบบใหญ่ๆโบ้ๆอย่างเขาบ้างนะครับผม มาตกหลายรอบแล้วก็ได้แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อลุงเล็กนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเนาะเพื่อนๆว่าวันนี้นะครับผม จะได้ปลานิลตัวใหญ่ บ้างไหมนะครับผม ก่อนรับชมนะก็ฝากกด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมให้ดูหมายนะครับที่ผมอยู่ณขณะนี้ครับเพื่อนๆ ก็หมายตรงนี้นะครับเป็นหมาย คลองสามซอยสิบ น่าจะเป็นหมู่สิบครับหมู่สิบทับหนึ่งนะ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพ แล้วก็มีต้นคูณนะฮะต้นคูณ หมายตรงนี้ก็ มีเพื่อนๆนักตกปลาก็ทำสแตนไว้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้นะ ผมเอาสแตนมาปักเองตรงนี้ เห็นปลามันขึ้นตรงนี้แล้วตีใกล้ๆหย่อนใกล้ๆไม่ต้องตีไกลครับ เห็นปลามันขึ้นแต่วันนี้ก็อากาศขมุกขมัวนะครับเหมือนครึ้มๆฝนจะตกยังไงไม่รู้นะ โอเคนะครับหมายก็ประมาณนี้ครับรถก็จอด แอบได้เลยนะครับตรงนี้ไหลทางกว้างนะ ต้นโพ วันนี้นะครับผมเอาเบ็ดมาเจ็ดคันนะครับผมเบ็ด วันนี้เอามาเจ็ดคัน เป็นคันเก้าฟุตสองคันนะครับแล้วก็ อีกห้าคันเป็นคันเจ็ดฟุตนะครับผม ก็ตะขอที่ใช้ก็เป็น จีนุ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อ่า สายในรอบสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็ตะกั่ว เจ็ดสิบกรัมนะครับ วันนี้น้ำ ไหลเอื่อยๆนะครับ เกือบไม่ไหลเลยนะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างใส ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่าวันนี้ครับ ผม จะมาตามหาปลานิลนะครับได้กี่ตัวนะครับ โอเคนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ โอเคครับไปรับชมกันต่อครับผม อืมมีน้ำหนักครับ มีน้ำหนักครับตัวนี้ มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ปลาดูดแน่เลยดำดำ เซ็งเลย โอ้ยเซ็งเลยเพื่อนๆ ปลาเทศบาลครับ นี่ไงจริงด้วย อือ โอ้ยไปไหนก็เจอนะครับตัวนี้ อืม ลายสวยนะครับเพื่อนๆดู ปลานิลครับตัวนี้ปลานิลครับ ไม้แต้มครับปลานิลครับผม นี่ครับผมปล่อยวันนี้ สิ่งที่ผมไม่อยากเจอนะครับเพื่อนๆมาแล้วนะฮะฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ปลาก็เพิ่งได้สามตัวเองนะ ผ่าสายฝนตามหาเธอนางฟ้า ก็คิดไว้ในใจแล้วครับว่าอาจจะโดนฝนนะครับวันนี้ที่ออกมาทำคลิปนะครับแต่ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เปียกก็คือเปียกครับผม เดี๋ยวมาเฝ้ากันต่อครับผมว่า จะได้เพิ่มไหมครับกับบรรยากาศ ครึ้มๆฝนตกแบบนี้นะครับว่าจะมีตัวมากินเพิ่มหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวว่าติดตามกันต่อไปครับผม โอ้อะไรเนี่ย อยู่ครับอยู่อยู่ มาแล้วครับเพื่อนปลาดุกครับผม ตอนนี้มีอาการนะครับเพื่อนๆ ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก ตัวอย่างนี้ครับ ลูกปลาตะเพียนลูกปลานิลนะผมปล่อยไปเยอะมากเลยนะเพื่อนๆดูนะนี่ ปล่อยไปเยอะมากเลยนะครับ ไม่เป้าหมายครับวันนี้เรา มาเน้นปลา หมายแต้มครับปลานิลครับผม อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ต้องเก็บของแล้ว เพราะว่าบ่ายโมงผมต้องพาหลานสาวไปฉีดวัคซีนนะครับผม ก็มาตกได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ มาโดนฝนอีกประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่า ผลงานวันนี้นะครับ นี่ โอ้กระชังยาวมาก ดูความยาวกระชังครับอึ๊บ ยกแทบไม่พ้นเลย ดูปลากันหน่อยครับ นี่นะครับเพื่อนๆปลา ตัวใหญ่อยู่นะ แต่ว่ากระชังมันยาวครับเพื่อนๆผมถ่ายไม่ถึง นี่ ซูมให้นะครับ นิลตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ แล้วก็ปลาดุกสองตัว ปลานิลสี่ตัวนะครับ โอเค ก็ ทริปนี้นะครับก็ คงต้องจากกันก่อนครับ จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ทริปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ฝาก เพื่อนๆนะครับ คอยติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คลองสาม อ่า หมู่สิบทับหนึ่งนะครับ ก็ได้ ปลา หกตัวนะครับแต่ส่วนตัวเล็กๆผมปล่อยไปหลายตัวมากเลยนะครับ นี้ก็เอาแต่ไซส์ใหญ่ๆไปกินนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมเพื่อนๆ